Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอเมริกานะคะคือออมเล็ตอะ
ดังๆค่ะ
คือออมเล็ตอยากคิดไอเดียก็คือแบบเอามาม่าที่บ้านอะ ควิกอะ มาคือเมื่อกี้ออมเล็ตเพิ่งคิด
ออมเล็ตรู้เปล่าว่าพ่อเอ็มกินหมดแล้ว
ใส่เราเอามาใส่อันนี้
ฮะ
ถ้าเราเอามาใส่
หมายถึงมาม่าควิกก็เหรอ
เอามาม่าควิกมาเราใส่อันนี้เราไม่ต้องใส่เครื่องปรุงในควิก เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นอะ ทำไมเธอต้องกินมาม่ากินอะไรกินเยอะไปหมด
ไม่คือแบบเขาจะปกติเวลากินกับไอเนี้ย
เออทำไม
บูดักอะ เอ้ยบูดักอะไรนั่นน่ะ
เออ
คือมันจะเป็นแบบเส้นแบบใหญ่ๆนิ่มๆใช่ไหม อันนี้อเมริจะลองแบบใช้แบบเส้นของไทย
อืม อืม
อันนี้จะเป็นไง
เท่าไหร่อ่ะ
15 บาท
15 บาทจ่ายตังค์เองนะ
จ่ายตังเองแต่มาม่าต้องเอาที่บ้านนะ
ทำไมต้องไม่เอาที่บ้านอ่ะ
มาม่า
ไม่ต้องกินมาม่า
เอ้ามันจะใช้อะไรกินล่ะคะ
ก็ต๊อกไง
ต๊อก
เออกินอันนี้กับข้าวไหมรู้ดิว่ามันอร่อยไหม ทำไมอ่ะ
ไม่ถ้ากินอันนี้กับเล
อ่ะลองไหมล่ะ
ไม่เอาเคยกินแล้ว
เป็นไงรสชาติ จริงเหรอเผ็ดไป
มันต้องกินกับมาม่า
อ่ะเธอต้องต้มมาม่ากินเลย
ไม่เอามาม่า
เธออยากกินมาม่าอะไรเธอก็ซื้อไงเธอซื้อเลย
แต่แบบนั้นมันดีมันเลยก็ทางเลย
ไม่เธออยากกินมาม่า
ใส่
ไม่อ่ะควิกก็ควิกเตะลูก มาม่าเผ็ดก็มาม่าเผ็ดระวังหลัง
เอาก็พี่บอกว่ามันต้องแบบแปลกๆบ้าง
Okay.
อืม
แปลกใหม่
แล้วยังไงต่อ เอายังไงต่อสรุป
ไอ้ตัวที่กินแล้วก็ใส่ชีสเนี่ยโปะลงไป
อ่ะซื้อเลยเธอเลือกซื้อของเธอเลย อ่ะ เธออยากกินของเธอ
ชีสอันนี้มันต้องสองแผ่น
อ่ะแล้วแต่เลยจ้ะวันนี้ออมเล็ตเขาจะมาหาอุปกรณ์ที่จะไปทำกินของเขาเองนะเขากินข้าวเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอยากจะกินเพิ่ม อ่ะแล้วแต่ค่ะเงินคุณค่ะ
แค่นี้อะ
แค่นี้แล้วก็อะไรอีกคะ เอาไปต้ม
เอ้ยลองไปเอาแบบ ถูกไหม
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ได้หมดเลยเฌอเบ็ทมาด้วยเหรอคะ อ่ะ เอา หมูหิวออมเล็ตหมูหิว เออหมูหิว เดี๋ยวออมเล็ตจะมาทำให้ดูนะ นี่นะอุปกรณ์ของออมเล็ตก็มีหมึกกรุบ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่เอามากรุบดีกว่าใส่สาหร่าย
ซอง แล้วแต่ค่ะ
เอ้ยแต่ในนี้มีสาหร่ายใช่ไหม มีสาหร่าย
แม่ว่าใส่หมึกกรุบอ่ะดีแล้ว มีหมึกกรุบมีมาม่าเผ็ด
ชีสอันนี้
บูดักแล้วก็มีชีส
ชีสอันเนี้ยเพื่อนแจก ตอนปีใหม่ ป .4 เขาแจกแผ่นอะใครจะเอาเท่าไหร่ก็ได้
จริงเหรอ จริงเหรอแล้วเธอเอามาปะ
ต้องเป็นกี่บาทแล้วเนี่ย
ไม่รู้ค่ะเธอเอาตังค์มาหรือเปล่า
มา
แม่อูนะไม่ได้ช่วยเขาเลยสักบาทหนึ่ง15 บาทจะกินอะไรคะคุณ อ่ะ มีกระเป๋าตังค์ใหม่แล้วโยนทำไมอ่ะลูก ทำไมอ่ะ
น่าจะครบนะ
ไม่น่ารักเลย
อันนี้กี่บาทอ่ะไปดูให้หน่อยดิคือ
45 บาท
45
อันนี้เท่าไหร่18 บาท อันนี้25 บาท
อันนี้ก็45
อันนี้25
45
อันนี้นี่อันนี้กับหมึกกรุบอันนี้หมึกกรุบ ส่วนอันนี้18หรือ20 บาทอ่ะเอานี้ออกอ่ะ เป๊ปซี่อีกไหมเป๊ปซี่
ไม่เอา
เริ่มงกแล้วเริ่มงกแล้ว
เปลือง
ใช่มันเปลืองมากเลยนะออมเล็ตนะ นี่ทำไมเธอไม่เอาตังค์มา ไปยืนก่อนเดี๋ยวแม่อูจะถ่ายคลิปของเฌอเบ็ทต่อไปเข้าใจไหมรอก่อน
มาหนูจะซื้อ
มีเอา member ไหมคะคุณ นี่โตเป็นสาวแล้ว
โอ้โหต้องเป็นสาวผมไม่ได้ผี
ผมก็ฟูนิดนึง มีกระเป๋าตังค์ด้วย
ก็บอกตังมามาก็ต้อง มาก็ใช้ลูก
ดูดิพอดีไหม89 บาทเห็นไหมไปสิ
พอดีไหมพอดีปะ
เป๊ะ ทำไมอ่ะ
ขาดอีก9 บาท
เธอคิดเลขไม่เป็นหรอ
ขาดอีก9 บาท
อะไรออมเล็ตพี่เขานับตังค์ไปพอดี
มันลดราคาได้กี่เหลือ6 บาท
เหลือ69มันลดอะไรหรอออมเล็ต
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ เอาไปค่ะ
ใส่ถุงไหมคะ เอ้ย เอาแค่ถุง
เฌอเบ็ทเป็นอะไรใจเย็นลูกใจเย็นค่ะ เดี๋ยวเราไปรอพี่ออมเล็ตตรงนี้ดีกว่าตรงน้ำร้อน ระวังออมเล็ตมันอันตราย ทำดีๆค่ะ
ดีค่ะ สายนี้ค่ะ
เฌอเบ็ทออกมาค่ะแม่อูจะถ่ายพี่ออมเล็ตค่ะ
ลดราคา
ซื้อเพิ่มปะล่ะ เหลือ23 บาทเหลือ 33
เหลือ34 บาท
33เราเป็น
เอา member เอ้ยแต่แม่อูใช้เอา member ก็ลดดิ ใช่ไหม
โอ้ลดไป12 บาท ลดไป12 บาท
อันเนี้ยมีที่บ้านไม่กินสักที
โอ้มันเผ็ดไงแม่อูก็เลยหาเพื่อนให้ออมเล็ตกินอยู่ว่า
พี่วุ้นเส้นไง
โอนเส้นไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้
พี่วุ้นเส้นโหรู้เจอทุกวัน
จริงเหรอ นี่เราต้มมาม่าไว้นะ ทิ้งน้ำก่อนทิ้งน้ำก่อน ยังร้องไห้ไม่จบอีก อ๋อขออนุญาตนะคะทุกคน นี่ออมเล็ตก็อยู่กับพ่อเอ็มเมื่อกี้พ่อเอ็มเขามาเซอร์ไพรส์ เรา3 คนนะคะ เอาสกูตเตอร์มาแล้วก็จะเอาจักรยานเราเอ้ยเอามอเตอร์ไซค์เรากลับนะ อุ้ยเฌอเบ็ทอันนี้น่ากินจังเลยแตงโม เห็นไหมเนี่ยแตงโมเนี่ยแตงโมเนี่ย เห็นไหมไปหาออมเล็ตก่อนนะคะทุกคน ออมเล็ตลืมอะไรหรือเปล่า ออมเล็ตอย่าคุกเข่าลูกกางเกงเลอะ พ่อเอ็มมีคนร้องไห้ พ่อเอ็มมีคนร้องไห้
อะไร เนี่ยพี่ทำอันนี้พี่ทำให้เธอหมดเลยนะ
ของเฌอเบ็ท
เอาของเล่นให้เฌอเบ็ทหน่อยเร็ว
อ่ะ
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวแม่อูไปถ่ายต่อนะคะทุกคน
อยู่ไม่อยู่กับป๊า
อ้าว
ไม่เปิดนะคะ
ออมเล็ตเทน้ำค่ะ
ไม่ได้หมด
อ้ายร้อน อุ้ยลืมไป
Okay.
มาม่าค่ะต้มมาม่า แล้วไปราดตรงต้นไม้อีกนะ อ้ายร้อนมากเลยทุกคน ออมเล็ตมาเร็ว มาเร็วค่ะโอ้ออมเล็ตอย่าวางแบบนี้นะลูกส้อมอ่ะแล้วเอากลับมาด้วยนะไม่ได้ทิ้งขยะนะใส่ซอสค่ะ ไม่มีส้อมให้จริงๆหรอลูก
ไม่คุณไป search เลยไหม คุณไป search นะคะที่ห้องเกาหลี
ฉันไม่รู้จริงระวังกางเกงเปื้อนมันซักยากนะ
ยังไม่เผ็ดอ่ะ
อ่ะแล้วเธอใส่ชีสยัง แล้วชีสมันจะเยิ้มไหมอ่ะ
ไม่เยิ้มถ้าไม่ไปเวฟ
เออมันต้องเวฟป่ะ
แม่คือมันต้องใส่ซอสเยอะกว่านี้ถึงมันจะมันและอร่อย
จริงเหรอ แล้ว10 วิของออมเล็ต ระวังเกงเลอะนะลูก
ว่า
กินเลยกินเลยไม่ต้องไอ้นั้นแล้วลูก กินเลยเดี๋ยวมันแห้งแล้วมันไม่อร่อยลูก
ไม่กินเลยทำไม ก็ให้มันต้องเหยียบยืดยืดไง ที่อย่างไรกินเลย
ก็กินไปเลยไงกินกับมาม่าไปเลยคำหนึ่งให้แม่อูดูหน่อยอ่ะเดี๋ยวออมเล็ตจะกิน คู่กับชีสนะ
มันเยอะไป
โอ้ย ออมเล็ตกินแซ่บนะคะ
ลง
เฮ้ยมาม่าเผ็ดเหรอ
ใช่ ซื้อเองด้วยนะพ่อเอ็ม เป็นไง
เผ็ดอร่อย
อย่าเช็ดเสื้อนะขอร้อง โอเคค่ะทุกคนแม่อุ
แล้วใส่หมูกรอบยัง
ยัง
อันนี้อร่อย
มันนี่มาม่าเกาหลี
ปลาหรือเปล่าถามให้
กล้ากินไหมพริกอะ
ถามก่อนอันนี้มาม่าเกาหลี
พริกเม็ดเบ้อเร่อเลยนะ ก็ใส่พริกไทย
ควรใส่กับมาม่าไทยแล้วแต่กินไม่ได้
กล้ากินเปล่าเฮ้ยกินไปนี่
เฮ้ยไม่เอาลูกอย่ากินไม่เอามันเผ็ด
ไส้แตกกันนะ
ไม่เอาออมเล็ตอย่ากินนะมันอันตราย
Fish get out.
อย่าให้มันหล่นใส่ถ้วย
แต่แม่อูเชื่อไหมว่า พี่เขียวไม่ได้อยากได้กินกับไส้กรอกอีสานอะไม่กินได้แล้ว
ค่ะ ใช่
ใช่
โอเคทุกคนแม่อูก็ขอ
แต่ถ้ากินกับของเผ็ดแล้วก็ของเผ็ดแล้วก็ของเผ็ด
ปิดคลิปเท่านี้นะคะแสบท้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
แม่ยังไม่ได้กินอะไรเลยแสบท้อง
และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วบ๊ายบา
บ๊ายบาย โอ้ยหวานเจี๊ยบ
ย